สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในนิทรรศการ The Grandmaster After Tang Chang นะครับ โดยศิลปินคุณวิชิตนงนวลนะครับ
สวัสดีครับ
และผมภัณฑารักษ์ภาณุบุญพิพัฒนาพงศ์นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของนิทรรศการนี้ว่ามีที่มาอย่างไงนะครับ ก็ อย่างแรกต้องถามคุณวิชิตก่อนแล้วกันว่าคิดอุตริยังไงถึงทำนิทรรศการนี้ขึ้นมา
ก็ ชอบตั้งแต่เริ่มเรียนศิลปะแล้วครับ
อ่าฮะ
ผลงานของอาจารย์จาง
อืม
ตั้งแต่เด็กๆอายุ
อืม
14-15
อ่าฮะ
ตั้งแต่อาจารย์เริ่มสอนแล้วก็ให้ ดูงานศิลปะ โอมาเตอร์
อืม
ผม <coughs> ชอบงานของอาจารย์จางมากที่สุด
อืม
พอถึงตอนโต จบมหาลัยแล้วก็มีโอกาส รู้จักพี่ทิพย์ลูกชายของอาจารย์จาง
ทิพย์แซ่ตั้ง
ใช่ครับก็เลยมีโอกาสเห็นงานอาจารย์จางเยอะขึ้น ประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว รู้สึกคิดถึงแล้วก็อยากเขียน portrait อาจารย์จาง ก็ลงมือเขียน
อืม
ขณะที่กำลังเขียน ความคิดมันมาเยอะมาก
อืม
แล้วก็คิดว่าทำ exhibition ดีกว่าแต่ว่ารูปที่กำลังเขียนจนถึงบัดนี้ยังไม่เสร็จ
อืม
แต่ว่า exhibition มีแล้วครับ
คือ exhibition ก็คือไม่ไอ้รูปนั้นนะเหมือนเป็นรูปตั้งต้น
ใช่ครับ
ที่ทำเริ่มต้นทำขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็พอทำไปแล้วมันก็เกิดความคิดใหม่ๆว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม
ใช่ระหว่างการวาดประมาณ1 เดือน
อันที่เป็น portrait จางๆเนี่ยอันตอนนั้นทำเป็น portrait ที่มีที่มาจากรูปจริงๆ painting ของจางๆหรือว่าเป็น portrait จากรูปถ่ายเฉยๆอ๋อ
เป็นรูปถ่ายเก่า แล้วก็ผมใช้ ดินกับสีอะคริลิกผสมกันเพื่อที่จะวาดส่วนใหญ่ก็วาดกับมือ
อืม อืม
ครับเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่
แล้วสไตล์การวาดนี่เป็นสไตล์แบบเดียวกับจางๆไหมหรือว่าสไตล์ของคุณวิชิตเอง
ก็ ลองคิดดูว่าจะประมาณนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้มือ
อืม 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 สุดท้ายกลายเป็นว่า จากการวาดรูป portrait ซึ่งไม่เสร็จด้วย
ใช่ครับ
มันพัฒนามาเป็นนิทรรศการที่ว่านี้แล้วงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลยมันมีหลายรูปแบบมากเลยอะไรที่เป็นตัวเริ่มต้นแรกชิ้นแรกที่ทำขึ้นมา
เราเริ่มจาก ก๊อปปี้
อ่า
งานอาจารย์ครับคือดูจากรูปถ่ายหรือว่าไปดูงานจริง
อืม
ที่บ้าน
อืม
แล้วก็กลับมาวาด
อืม
ซ้ำไปซ้ำมาพยายามให้เหมือนที่สุดอะครับ
อืม อืมคือแล้วงานชิ้นนั้นอยู่ในนิทรรศการครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นชิ้นที่ Copy ให้มันคล้ายคลึงที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ครับ
อืม
แต่ระหว่างก๊อปปี้เราได้เรียนรู้วิธีการ
อืม
และก็ความคิด
อืม
ว่าขณะอาจารย์จางทำงาน ความคิดของอาจารย์น่าจะประมาณนั้นประมาณเนี้ย
อืม พอทำเสร็จแล้วรู้สึกว่าเหมือนไหม
รู้สึกว่าไม่เหมือนแต่ว่าตัวเองอะ feel มันได้
อืม
มันก็เลยทำให้ทำงานชิ้นต่อๆไปได้ง่ายขึ้น
ตอนทำนี่ถามก่อนว่าตอนทำเนี่ยคือเราในวงการศิลปะการก๊อปปี้เนี่ย
ครับ
มันเขาเรียก plagiarize หรือการ appropriate เนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นข้อหาทางศิลปะมันค่อนข้างร้ายแรงเหมือนกันนะหมายความว่า copy งานคนอื่นมาทำเป็นงานตัวเองหรือว่า copy เพื่อเอาไปขาย character อะไรเงี้ยแต่เจตนาของคุณวิชิตมันต่างกันนะมันเป็นการทำเพื่อบูชาครูใช่ไหมอันนี้ทำก่อนทำนี่มีการได้ปรึกษาทางครอบครัว
ครับ
ของอาจารย์จ่างไหมอย่างคุณทิพย์เนี่ย
<coughs> ก็ปรึกษาครับ
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้ เจตนามันไม่ได้เพื่อการค้าขาย
อืม
เพื่อการ ได้เรียนรู้วิธีการ
อืมอืม
แล้วก็ จังหวะการทำ
อืม
<coughs> หรือว่าอารมณ์ระหว่างการทำว่าประมาณไหน
อืมแล้วตอนคุยเขาเข้าใจไหมว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเขา get ไหมตอนคุยกับพี่คุณทิพย์
เก็ตเข้าใจครับ
เข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วเขาก็อนุญาตให้ทำ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำขึ้นมาพอจากชิ้นนั้นที่เป็นก๊อปปี้แล้วมันต่อยอดไปสู่ชิ้นอื่นๆได้ยังไง ที่ทำขึ้นมา
ก็มาเบรกด้วยการทำพรม
อ่า
ใช่
อืม
ภาพ ครอบครัวครับ
อืมอืม
เป็นภาพถ่ายเก่า
อืม
พอ ทำ พรมสัก เดือนกว่าๆแล้วก็กลับมาที่เพนอีก
อืม
เพราะว่าเรา ทำชิ้นแรกก๊อปปี้มาแล้ว
อืม
เรารู้จังหวะ
อืม
ชิ้น 2-3
อืม
ผมก็ใช้อารมณ์ความทรงจำ
อืม
โดยไม่อิงร
อืม
ูปต้นฉบับ
งั้นเขียนจากความทรงจำเนี่ยวิธีทำงานคือทำไงต้องนึกว่างานเป็นไงอย่างเงี้ยหรอ
เราเรียนรู้วิธีการกับงานชิ้นแรกมาแล้ว
อืม
แล้วก็ จากการที่เห็นงานต้นฉบับเยอะขึ้นเราก็
อืม
คำนวณแล้วก็นึกสีออกว่าน่าจะประมาณนั้น
อืม
texture ประมาณนั้นอะไรแบบนี้
ตอนทำนี่เรารู้สึกว่าสวมบทบาทว่าตัวเองเป็นจันจางไหม
สมมุติเลย
สมมติเลย อืม
5 5 6 7 วันไม่ได้
อืม
มาได้วันที่8
อืมอืม
พอได้วันที่8ก็เสร็จเลย
อืมเสร็จเป็นชิ้นนี้เลย
ใช่ครับ
แต่ว่าไอ้เรื่องของสีสันความเก่านี้เราก็เลียนแบบมาด้วยใช่ไหม
เราเลียนแบบ
อืมคราบอะไรต่างๆของงานทำให้รู้สึกว่ามันงานมันเก่าผ่านกาลเวลามาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
พอภาพรวมเสร็จคิดว่า
อืม
feeling ได้เหมือนงานอาจารย์จ่างเราก็มาเก็บรายละเอียดเพื่อให้เป็น
อืม
เทคนิคความเก่าทีหลังครับ
อืม อืมอันเนี้ยขอยกตัวอย่างงานศิลปะในประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับมันจะมีงานของศิลปิน อเมริกันที่ชื่อว่าเอเลนซูเดวันนะครับหรือเรียกสั้นว่าซูเดวันเป็นศิลปินที่ทำงานด้วยการก๊อปปี้งานศิลปะของศิลปินคนอื่นเป็นงานตัวเองอันเนี้ยเป็นแนวคิดที่เป็น concept คือเอเลนเนี่ย จะเลียนแบบงานศิลปะของศิลปินที่มีชื่อเสียงในยุค modern art อย่างเช่นแอนดี้วอร์ฮอลนะครับมาเซลดูชองหรือว่าโจเซฟบอยส์ โรเบิร์ตราเซนเบิร์กเนี่ย เป็นการก๊อปปี้งานศิลปะแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่เป็นอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาเลยแต่วิธีการทำงานของเอเลนเนี่ยอย่างที่คล้ายๆกับที่คุณวิชิตทำคือไม่ได้ทำงานด้วยการก๊อปปี้จากภาพถ่ายหรือดูจากงานจริงแล้วลอกเลียนแบบขึ้นมาแต่เป็นการทำงานด้วยการใช้ความทรงจำนะครับใช้จินตนาการนะครับโดยสมบทบาทศึกษาวิธีการทำงานของศิลปินเหล่านั้นนะว่าทำงานแบบไหนด้วยวิธีการยังไงแล้วก็ดูจากความทรงจำแล้วก็ทำงานชิ้นมาใหม่ชิ้นใหม่ขึ้นมาเหมือนกับตัวเองอ่ะสวมบทบาทเป็นศิลปินคนนั้นแล้วทำงานชิ้นใหม่ขึ้นมาแล้วงานของเอเลนเนี่ยได้รับการยอมรับในวงการศิลปะระดับโลกมากแล้วก็เอเลนมีฉายาว่า Queen of Copycat หรือว่า ราชินีแห่งการ Copy นะครับก็คือใช้ concept ในการ Copy ในทำงานใหม่ขึ้นมา งานของเอเลนเนี่ยถูกใจศิลปินที่เป็นต้นฉบับด้วยถึงขนาดที่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยแอนดี้วอร์ฮอลเคยให้ยืมแม่พิมพ์เขาเรียกว่าแม่พิมพ์ silkscreen อ่ะเพื่อไปทำงานของวอร์ฮอลขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยวิธีการคิดแบบนี้วิธีทำงานแบบนี้มันก็เลยคล้ายคลึงกับวิธีการที่คุณวิชิตทำขึ้นมากับงานชุดนี้คือการ ไม่ใช่การ Copy ไม่ใช่การ appropriation แต่เป็นการ reinterpretation หรือว่าตีความใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำงานขึ้นมาใหม่โดยใช้ เขาเรียกว่าความทรงจำแล้วก็ประสบการณ์ที่มีต่องานของศิลปินต้นฉบับอย่างอาจารย์จ่างแซ่ตั้งนะครับวิธีการทำงานแบบนี้ใช้กับงานกี่ชิ้นที่ทำ
ก็หลังจากชิ้นใหญ่ด้านหลังนะ
อืม
ก็มีชิ้นสีดำ
อืม
อีกชิ้นหนึ่ง
อืม
ชิ้นนี้อยากทำเพราะว่า พี่ทิพย์ลูกอาจารย์จางบอกว่า พ่อมีสีดำสีเดียว
อืม
แกก็ยังทำงานผมก็ลองใช้สีดำสีเดียว
ในยุคสมัยนั้นใช่ไหมที่
ใช่ครับ
เขาสีมันราคาแพงอาจจะราคาแพงแล้วอาจารย์จ่าง
หรือว่าช่วงเวลานั้นไม่มีสีอื่นอะไรแบบนี้
ไม่เหลือสีอื่นใช้
ใช่ครับ
คือแม้แต่มีสีเดียวก็ยังทำงานได้
ใช่เราก็ลองทำบ้าง
อืม
คือ จะได้ จำกัดข้อจำกัดจากที่เราต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมถึงจะเริ่มทำงาน
อืมอืม คือเขาเรียกว่าลองออกจาก safe zone ตัวเองดู
ใช่ครับ
เพราะปกติเวลาคนทำงานก็ต้องมีอุปกรณ์ครบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สีครบผ้าใบสะอาดอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ได้ยินว่าสีดำแม้สีดำเองก็ตามที่อาจารย์จ่างใช้ก็ไม่ใช่สีแบบ painting แบบราคาแพงอะไรเป็นแต่เป็น สีทาเรือใช่ไหม
ใช่เป็นสี epoxy สำหรับทาเรือ
ซึ่งมีราคาถูก
ไม่แน่ใจครับสมัยนั้น
อืมน่าจะถูก
บางทีอาจจะแพงก็ได้
<laughs> จะแพงกว่าสิ
ใช่เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างหนาอยู่
อ่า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 
แต่ผมมาใช้สีน้ำมันผสมกับสีอะคริลิกแทน
อืม อืมเพราะทำไมถึงไม่ใช้สีแบบเดียวกันในการทำงาน
เพราะว่า เราต้องการร่องรอยที่มันด่วนทันใจเลย
อืมอืม
ถ้าเป็นสีพ็อกซี่ต้องใช้กาลเวลากว่ามันจะ crack อะไรแบบนี้
อ๋อใช้คือมันต้องผ่านเวลามันมีเวลาบวกมาด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือเราจะทำงานเพื่อจำลองเขาเรียกว่าจำลองแล้วกันจำลองสภาวะในปัจจุบันของงานชิ้นพวกนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะต้องการ texture มันด้วย
อืมอืมอืมเพราะงานผ่านเวลาหลายสิบปีแล้วมันก็มีการเปลี่ยนสีสันเปลี่ยน พื้นผิวตามกาลเวลา
ใช่ครับจากสีดำก็มีไฮไลท์สีน้ำตาลอะไรแบบนั้น
อืมอืมอืมแล้วคุณพิชิตรู้ได้ไงว่าไอ้วิธีการทำแบบนี้มันจะทำให้เกิดร่องรอยแบบนี้ขึ้นมา
อ๋ออันนั้นประสบการณ์จากการทำงาน painting มา 20 กว่าปี
อืม อืมอืมคืองานนี้จะดูว่าจริงๆมันมีวิธีการทำงานหรือว่า practice หลายแบบมากอ่ะคือมันมีทั้งสีน้ำมันมีทั้งไหมพรม มีทั้งเซรามิกด้วยได้ยินมาว่าคุณวิชิตเองก็มีพื้นเพทางด้านเซรามิกมาก่อนใช่ไหม
อ๋อเรียนจบมาจากเซรามิกด้านเซรามิกเลยครับ
ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะมัณฑศิลป์
ใช่ครับ
ภาควิชาเซรามิก
ใช่ครับ
เครื่องเคลือบดินเผา
ก็เริ่มต้นอาชีพ artist ก็ทำเซรามิกมาก่อนครับ
อืมทำเซรามิกมาก่อน
แล้วก็บวก painting ตามมาก็ทำคู่กันครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ช่วงหลังก็เบรกเซรามิกไป7 ปี
อืม
ตอนนี้ก็มาเริ่มต้นใหม่
อืมกลับมาเริ่มต้นใหม่แต่ว่าไอ้ความรู้หรือว่าทักษะอะไรมันก็ยังไม่หายไปไหน
ไม่หายครับอยู่ในเลือด เพราะว่ามองออกทุกอย่างว่าทำยังไงทำยังไงจินตนาการได้ถึงเสร็จเลย
อืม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 มันก็เลยมาที่งานอีกชุดหนึ่งเนาะ ของเทศกาลนี้ที่มันเป็นเซรามิกส์
เซรามิกมีทั้งหมด4ชิ้นครับ
อืมสี่หนึ่งสองสาม สี่ชิ้น
ชิ้นแรกก็เป็นหนังสือ
อืม
หนังสืออาคิวเพราะว่าเมื่อก่อนเคยอ่านแล้วก็ชอบเนื้อหามาก
อืม อืม
คิดว่าต้องมีโอกาสทำ
นิยาย นิยายจากเมืองจีน
ใช่ใช่หนังสือแปลหนังสือแปล
ที่ ที่อาจารย์จางเป็นคนแปลเนาะ
ใช่ครับ
อืมในยุคสมัยนั้นได้ยินว่านิยายเล่มนี้เคยเป็นหนังสือต้องห้าม ที่ถูกทางการทางรัฐ
ใช่ครับ
ห้ามจัดจำหน่ายห้ามอ่านด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วลักษณะของงานดูรู้สึกมันมีร่องรอยการเผานี่มันเกี่ยวอะไรไหมกับภาษาตรงนั้นนะ
อ๋อใช้เทคนิครากุ
อืม
หลังจากทำรากุแล้วก็ต้องมา รมควันอีกทีหนึ่งเพื่อให้เข้ากับ
อืม
เนื้องานเพราะว่าหนังสือ
อืม
โดนสั่งเผาไม่ให้ใครอ่านอะไรแบบนี้ใช่ใช่ครับ
ในยุคนั้นโดนสั่งเผาใช่ไหม อืมอืม เป็นหนังสือต้องห้าม
ใช่ครับ
ในยุคสมัยมันเป็นช่วงประมาณใกล้ๆกับพวกเดือนตุลาคมอะไรเงี้ยประมาณปี2519อะไรประมาณนั้นนะในยุคสมัย ที่มีความขัดแย้งทางการเมืองสูง
น่าจะครับ
งั้นพอพูดเรื่องการเมืองเนี่ยมันก็เลยเชื่อมโยงมาที่งานของอาจารย์จ่างซึ่งอีกชิ้นหนึ่งที่มันมีเรื่องการเมืองอย่างงานชิ้นเนี้ย ที่มีชื่อว่ามีชื่อที่เรียกกันไม่รู้จักว่าตัดมือกวีควักตาจิตรกรนะชิ้นนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็น masterpiece ของอาจารย์จ่างเลยทำไมคุณวิชิต ถึงอยากที่จะทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาใหม่
เพราะว่า ถ้านึกถึงผลงานของอาจารย์จ่าง ทุกคนจะนึกถึงชิ้นนี้ แต่ว่าผมได้นำเนื้อหาที่แบบ ค่อนข้างรุนแรงกับการเมือง มาตีความใหม่ ซึ่งผมมองว่าที่อาจารย์จ่างทำมา เหมือนกับปูทางไว้ให้เรามีอิสระที่จะทำงานศิลปะอะไรก็ได้ ระหว่างทำงานชิ้นนี้ผมนึกถึงวิ่งเล่นบนทุ่งหญ้า
นึกถึงทุ่งหญ้า
ใช่เรามีอิสระในการทำงานมาก
ที่จะตีความไปในทางที่เราคิดได้
ใช่ครับ
ก็จำลองขึ้นมาเมื่อกี้เราพูดว่าคุณวิชิตมีพื้นเพทางด้านเซรามิกนะฮะแล้ว ก็ทำงานทางด้านจิตรกรรมมาหลายปีแล้วงานด้านการปักไหมพรมเนี่ย มันไปได้มาจากไหน
มีอยู่ช่วงหนึ่งอยาก เบื่อ paint แล้วก็อยากทำอย่างอื่นแทน paint ระหว่างนั้นก็ ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วก็เรียน เรียนทำพรมขึ้น
คือเข้าเวิร์กช็อปทำพรม
ใช่ครับแล้วก็สะสมทำอยู่ที่บ้านแต่ไม่ได้ทำจำหน่ายไม่ได้ทำแสดงนะเหมือนกับซ้อมมืออยู่5 ปี
5 ปี
5 ปีครับแล้วก็คิดว่าเรามีทักษะพร้อมแล้วที่จะ โชว์ให้คนอื่นเห็นได้แล้วเพราะว่าขอบเขตการทำพรมมันเริ่มกว้างเราเริ่มเล่นได้หลายวิธีการ
คือเริ่มอยู่มือ
ใช่ครับ
ก็ลองทำเป็นงานดูได้ยินว่างานทำพรมเนี่ยจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่เทศกาลที่แล้วเทศกาลหลงที่มานาแกลเลอรี่
ใช่ครับทำโชว์มาชิ้นหนึ่ง
คราวนี้ก็เลยทำออกมาหลายชิ้นเลยเนาะ
หลายชิ้นครับห้าชิ้นครับ
5 ชิ้น นอกจากที่เมื่อกี้ที่บอกว่าพอทำเป็น ภาพถ่ายครอบครัวในอดีตนะ
ครับ
แล้วก็ทำเลียนแบบงาน ของอาจารย์จ่างชิ้น masterpiece ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นอะไร งานที่เหลือมันจะมีชิ้นที่เกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็งานที่เป็นนูนสูงก็เป็น หน้าของอาจารย์จ่าง
อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นงาน ที่เขาเรียกว่าอะไรตีความงานจางๆขึ้นมาใหม่ ใช่ไหมชิ้นนั้นที่เป็นสีชมพู
ชิ้นสีชมพูไม่ใช่อันนั้นเป็นงาน paint ของอาจารย์จ่าง
ใช่งานเป็นจาง
ใช่ครับแต่ว่าสมัยนั้นอาจารย์จ่างใช้สีชมพูสะท้อนแสง
อืม
ผมจำเบอร์ไม่ได้
อืม
ซึ่งคิดว่า เขากล้าที่จะใช้
ในยุคสมัยนั้นใช่ไหมที่ไม่ค่อยมีใครใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมันถือว่าเป็นสีที่ทำให้ลุกชีพนะ
ใช่ใช่ครับ
สีใช้กับงานวัดงานอะไรพวกนี้
ใช่อารมณ์นั้นแต่ว่าอาจารย์จ่าง
อืม
ทำได้แบบพิเศษอะ
อืมอืม
เราก็อยากเอาชิ้นนั้นมานำเสนอแต่ว่าพรมขนสัตว์มันไม่มี
อืม
สีพวกนั้นใช่
ไม่มีสีสะท้อนแสง
ใช่ครับมันต้องใช้พรมอะคริลิกแต่ผมก็ไม่ได้ใช้
อืม อืม
ก็เทียบสีใกล้เคียงเอา
อืม อืมอืมอีกชิ้นหนึ่งพิเศษมากคือเป็นรูปของ รูป portrait ของภรรยาจันจางช่วยเล่าชิ้นนี้ฟังหน่อยเป็นไง
อ๋อที่อยู่ในกรอบหลุยเป็น
อ่าอ่า
คุณแม่เสียเป็นเมียของอาจารย์จ่าง
อ่า อืม
ผมไม่ได้ทันอาจารย์จ่างนะ
อืม
ก็ทันคุณแม่เสียแล้วก็
อืม
ไปเจอแกครั้งแรกที่บ้าน พอยกมือไหว้ แกยิ้ม
อืม
แบบเราประทับใจมาก
อืม
ก็อยากทำพรม ให้ทุกคนได้เห็นหน้าอารมณ์นั้นที่เราเห็นนะ
อืม อืมอืมอืมซึ่งเป็นคนเดียวในครอบเป็นคนเดียวเอ้ยเป็นคนเดียวที่ทันนะคุณแม่เสียเป็นคนเดียวที่คุณวิชิตทัน
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยทำขึ้นมาแล้ววิธีการทำคือความน่าสนใจก็คือ งานชิ้นอื่นมันจะเข้าเขาเรียกเข้าเฟรมหมดเลยแต่ชิ้นนี้มันจะเหลือไอตัวเหมือนคล้ายๆตัวโครงหรือสะดึงปักไหมพรมไว้อยู่ด้วยทำไมถึงจะทำนั้น
ใช่ครับ ก็ เป็นเฟรมของขั้นตอนการทำพรม
อ่าอ่า
อยาก เหมือนกำลังทำอยู่แล้วก็ยกมาจากบ้านโชว์เลย
อ่า อ่า
ไม่ได้ถอดมาเพื่อใส่เฟรมอื่น
เหมือนกำลังค้างอยู่งานกำลังค้างอยู่
ใช่ครับ
ทำไม
แต่ที่จริงเสร็จแล้ว
ที่เสร็จแล้ว
อยากให้เห็นอารมณ์กระบวนการการทำ
อันนี้เรามองในอีกแง่หนึ่งคือแบบว่าพอเราพูดถึงความเป็นผู้หญิงนะในครอบครัวนะ
ใช่ครับ
ไองานปักงานเย็บปักอะไรพวกนี้มันก็เป็นงานแบบงานฝีมือที่ผู้หญิงทำเหมือนกันอันนี้มีส่วนไหมที่อยากให้มันเสนอมา
มีครับ ใช่ครับอยากให้มีอารมณ์นั้นด้วย
บทบาทของผู้หญิงในบ้านนะเนาะอืม
ใช่ครับมีไหมอะไรคาอยู่แต่ว่า
อืมอืม
ตั้งแต่เท่าที่รู้จัก คุณแม่เสียบไม่ได้มี อารมณ์แบบแม่บ้านขนาดนั้น
อืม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 
เพราะว่าคอยตามช่วย support อาจารย์จ่างอยู่
อืมอืม
ถือสีแบกสีไปให้
เหมือนเป็นผู้ช่วย
ใช่ครับบางครั้งบางครั้ง
อืม อืมอืมอืม นอกจากงานที่เป็นตัวชิ้นชิ้นอะไรต่างๆเนี่ยในนิทรรศการนี้มันก็มีงานอีกชุดหนึ่งหรือชิ้นหนึ่งที่มันเป็นงานศิลปะที่รับประทานได้เนาะ ที่กินได้
อ๋อ ดูไบช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตดูไบอันนี้มีความคิดอะไรคืออยากทำอะไร เกี่ยวกับ
เท่าที่ศึกษาชีวิตของอาจารย์จ่างมา
งานชิ้นนี้ เออ
รู้สึกว่า ท่านมีไม่เยอะ
เออ
แต่ว่าเป็นผู้ให้
คือไม่ได้ร่ำรวย
ใช่ครับ
อืม
อยากนำเสนอว่าคือไม่ต้องมีเยอะไม่ต้องร่ำรวยก็ได้
อืม
แต่ว่า ให้ได้
แบ่งปันคนอื่นได้
ใช่ครับ
ทั้งเรื่องของ การช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ให้ความรู้คนอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับเพราะว่า
คือได้ยินว่าสมัยที่อาจารย์จางมีชีวิตอยู่เนี่ยก็มีลูกศิษย์ลูกหา มาฝากตัวแล้วก็อยู่ในบ้านทำงานมากมาย
ใช่ครับ หลายคนอยู่ครับ
ซึ่งในงานชิ้นนี้เป็นไหมพรมรูปครอบครัวก็ มีรูปของลูกศิษย์อาจารย์จาง อยู่ในนั้นด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ
ที่ปัจจุบันก็เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในประเทศไทยและก็ในสากล
ใช่ครับ
แล้วงานชิ้นนี้คล้ายๆกับว่าเราทำงานศิลปะที่ให้คนอื่นเอากลับบ้านไปได้ฟรีๆใช่ไหม
เอากลับบ้านหรือว่าทานในงานเอากลับบ้านหรือว่าอะไรก็ได้ไม่แล้วแต่ผู้ชม มันสุดท้ายก็เหลือไว้เฉพาะเพลทที่เป็นใบหน้าเก่าๆของอาจารย์จาง
ซึ่ง คือแบบว่างานลักษณะเนี้ยงานลักษณะเนี้ยที่ทำเนี่ยที่ศิลปะที่รับประทานได้เนี่ยมันไปพ้องกับงานศิลปะในประวัติศาสตร์ศิลปะวิธีการคิดเนี้ยเขาเรียกว่า relational aesthetic หรือสุนทรียศาสตร์เชิงสัมพันธ์นะครับที่ศิลปินเนี่ยทำงานศิลปะที่มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กับสังคมนะครับรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนนะครับพื้นที่เวลาหรือแม้แต่สถานการณ์นะครับงานศิลปะในลักษณะนี้จุดเด่นจุดสำคัญของงานศิลปะในแบบ relational aesthetic คือการเปิดโอกาสให้ผู้ชมมีส่วนร่วมกับการทำงานศิลปะหรือเป็นตัวงานศิลปะด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นงานของคุณเลิกฤทธิ์ ติลวนิชที่ผัดไทยแจกใน museum ในแกลเลอรี่หรืองานของเฟลิกซ์กอนซาเลสตอเรสที่เอาทอฟฟี่นะครับหรือของต่างๆเนี่ยวางไว้ในห้องให้ผู้ชมมาหยิบกลับบ้านไปได้ลักษณะนี้เป็นลักษณะของงานที่เปิดโอกาสให้ผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างมากในการทำงานศิลปะเรียกว่าผู้ชมเป็นจุดสำคัญในการทำงานเรียกถ้าไม่มีผู้ชมในงานนี้แบบนี้ในลักษณะนี้ก็จะไม่สามารถลุล่วงไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่มันพ้องกับงานชุดนี้ของคุณวิชิตที่อยู่ในการแต่ว่างานชุดนี้จะบอกว่ามันจะมีเฉพาะวันเปิดงานเท่านั้นเพราะว่ามันไม่สามารถแจกได้ทุกวันมันก็เลยจะเป็นเฉพาะอีเวนท์ที่ทำขึ้นมา
ตอนนี้เหลือแต่เพลท
หรือจะเพลทให้ดู
ใช่ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานของเหตุการณ์นี้เพียงแต่ว่าตัวงานที่เขาเรียกว่าตัวเหตุการณ์ที่มีการหยิบช็อกโกแลตเนี่ยก็จะมีเราจะมีบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะให้สามารถชมได้ ในเพจของแกลเลอรี่นะครับพอคุณวิชิตได้ทำงานแบบเนี้ยที่เรียกว่าคล้ายๆกับเป็นการสร้างบทสนทนากับ อาจารย์จางแซ่ตั้งอ่ะพอทำแล้วอ่ะเรามีความรู้สึกไงหรือว่าเรามีอะไรที่มันมีผลกับความคิดหรือว่าวิธีคิดของเราไหม
ก็ เราทำงานแล้วก็ใช้ชีวิต ช้าลง
ช้าลง
ใช่ครับ รู้จัก รู้จักรอ ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนผมใจร้อน ทำงานแบบรวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
<laughs> เป็นคนรอไม่ได้
ใช่ครับ
หมายความว่าต้องถามหมายความว่าทำงานชุดนี้ต้องใช้เวลารอใช่ไหมต้องรอ
ใช่โดยเฉพาะเซรามิกใช่ครับ
อ๋อ มันขั้นตอนมันเยอะกระบวนการมันเยอะใช่ไหม
เซรามิกครับ
อืม
เยอะครับ
อืม
ก็ใจเย็นลงอะครับ
ใจเย็นลง
ครับ
เยอะแต่ความน่าสนใจก็คือเนี่ยมันงานที่เป็นเซรามิกเนี่ยเป็นที่เป็นหัวต่างๆหัวของคนเนี่ยอันนี้เป็นหัวของใครนะ
body อ่ะเป็นของพี่ทิพย์เพราะ
body ของหัวใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าอยากให้พี่ทิพย์เป็นคนเล่าเรื่อง
อืม อืม
ใช่แล้วก็ ผิวประกอบด้วยผิวของอาจารย์จาง
อืม
แล้วก็หลานสองคนคือมิกับภู
อืม ผิวหมายถึงอวัยวะต่างๆตาหูจมูกปากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
คือได้มาจากภาพถ่ายของครอบครัว
ใช่
สมาชิกหลายๆคน
ใช่ครับ
เอามาประกอบกัน แล้วทำไมตัวงานมันถึงมีลักษณะที่มีรอยแตกร้าวอยู่บน หัวเซรามิก
อันนี้เลียนแบบ เทคนิคคินซุงิของญี่ปุ่น
อืมอืม
เพราะว่า คล้ายๆผลงานของอาจารย์จางอ่ะพี่ทิพย์เป็นคนประกอบ
อืม อืม
ทำให้ เราและก็ทั่วโลกเห็นอยู่จนถึงทุกวันเนี้ย
หมายความว่าเขาค่อยๆประกอบทีละนิดทีละน้อย
ใช่ใช่
ขึ้นมา
พี่ทิพย์และก็หลานสองคนด้วย
ครอบครัว
ใช่ครับ
นี่ก็เลยใช้วิธีการแบบคินซึงิที่เหมือนกับของที่มันแตกหักเสียหาย
ใช่ครับ
กลับมาประกอบใหม่ให้มันมีความสวยงามขึ้นมา
ครับ
วิธีการเผาก็ได้ยินว่าน่าสนใจด้วยว่าการเผาให้มันแตกนี่ก็ยากเหมือนกันใช่ไหม
ก็ต้องทดลองอะครับคืออันนี้ปั้นเสร็จแล้วก็เข้าเตาเลย
อ่า อืม ไม่ได้จงใจให้แตกเป็นชิ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ ไม่จงใจไม่ได้แล้วแต่ เป็นอุบิเหตุเหมือนกับอุบิเหตุนะครับ
อ่าตามจะ อืม
เพราะว่าพอเข้าเตาพออุณหภูมิถึง130
อืม
ก็มีการระเบิด
อืม
แต่ว่าเราจะแอบติ๊ก number ไว้หน้าหลังไว้แล้ว
อ๋อ
เพื่อที่จะเอามาประกอบ
รู้อยู่ตรงไหนอย่างนี้ก็เหมือนเก็บชิ้นส่วนมาต่อจิ๊กซอว์ใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับนาน
ใช้เวลากี่วันในการทำเนี่ย
ไม่เฉพาะประกอบ ให้เข้ากันก็น่าจะ3วันกว่าจะหาเจอทุกชิ้นเพราะว่าบางชิ้นมันไม่ได้แตกที่
อืม อืม
number เป๊ะ
อ๋อมันแตกตรงอื่นก็เลยต้องนั่งหา
ใช่ครับ ใช่ครับเสร็จแล้วก็เอามาเผามาเคลือบ
อืม
แล้วก็ ใช้ผิวที่ไป
อืม
ทำ decal
decal นี่คือเทคนิคการใช้ภาพถ่าย transfer ลงไปบนเซรามิกใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
อืมอืม
ภาพถ่ายโดยพิมพ์ออฟเซตแต่ว่าใช้สีเซรามิก
อืมอืม
เพื่อมาประกอบ
อืมเพราะฉะนั้นเวลาเผามันจะ ไอตัวสีสันพวกนี้มันก็จะลงไปในพื้นผิวเซรามิกเลย
ใช่ครับ
อืมเหมือนทำแก้วชามอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
ข้างในเนี่ยมีงานชุดหนึ่งที่อยู่ในห้องมืดอันนี้ก็น่าสนใจ ชิ้นใหญ่สุดของนิทรรศการนี้เลยนะ
ครับ
เป็นงานไหมพรมอันนี้มีที่มาจากไหนชิ้นนี้
เป็นภาพถ่าย portrait ของอาจารย์จาง
เป็นภาพถ่าย portrait
ใช่
อันนี้
ที่ผมชอบที่สุด
อันนี้ค่อนข้างเป็นภาพที่คนคุ้นตากันเยอะมากเลยนะภาพเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมอืม
ผมทอขึ้นมาใหญ่สุดของนิทรรศการเนี่ยแต่ว่าคือไม่ต้องการ
อืม
present ทั้งหมด
อืม
ให้เห็นบางมุม
อืม
เพื่อนำเสนอเทียนด้วยประกอบ
อืม
เทียนซึ่งเป็น body ของพี่ทิพย์
เทียนนี่คืออะไร อืมแล้วทำไมถึงต้องทำให้เป็นเทียน
เพราะว่า ใน exhibition อ่ะต้องการจุดเทียนเพื่อเผาพิทิพย์
เผาพี่ทิพย์
ใช่ครับ
<laughs> ทำไมถึงต้องเผา
รู้สึกว่าแก เป็นตัวแทนของงานพ่อทั้งหมดอ่ะ ใช้เวลาหลายปีมาก
ที่จะเขาเรียกว่าสละตัวเอง sacrifice ตัวเอง
ใช่ใช่
เพื่อจะได้เอางานพ่อไปสู่สากล
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะนิสัยของพี่ทิพย์ก็คือเป็นคนที่ พร้อมชนเพื่อคนอื่นเหมือนกันนะหมายความว่า เวลามีปัญหาหรือมีความขัดแย้งอะไรในแวดวงศิลปะหรือได้ไม่ได้รับความเป็นธรรมพี่ทิพย์ก็จะลุกขึ้นมา
คือพี่ทิพย์เป็นคนสู้อ่ะ
เป็นคนสู้เพื่อคนอื่น
ใช่
ทั้งเพื่อครอบครัวตัวเองและเพื่อคนอื่นด้วย
ใช่
ก็เลยอยากให้ทำเป็นเทียนเผา
เผาตัวเอง
เหมือนคนที่เผาตัวเองนะ
ใช่ครับ
ให้เกิดแสงสว่าง
แสงสว่างด้วยแล้วก็ร้อนด้วย
<laughs> ก็เลยเอางานชุดนี้ไปอยู่ในห้องมืดใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนแรกมาดูห้องแล้วแล้วก็ทำงานชุดนี้ให้เข้ากับสถานที่ใช่ครับ
ให้มันฟิตในห้องเพราะฉะนั้น งานศิลปะที่แสดงในนิทรรศการครั้งนี้มันค่อนข้างมีความเป็น site specific นะ หมายความว่ามันค่อนข้างเฉพาะกับพื้นที่นี้ทำออกแบบมาเพื่อแสดงในแกลเลอรี่นี้โดยเฉพาะเลย
ด้วยครับ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งงานที่อยู่ในห้องนี้นะ
ใช่ครับห้องดำ
ไซส์มันพอดีกับผนังพอดีเต็มผนังพอดีเลย เพราะฉะนั้นก่อนทำก็คือไม่ต้องมีการมาวัดขนาดผนังอะไรก่อน
ใช่ครับ
ลักษณะนี้เขาเรียกลักษณะงานศิลปะที่เรียกว่า site specific art หรืองานศิลปะเฉพาะพื้นที่ที่จะมีการคำนวณพื้นที่หรือว่าดูไซส์ดูความเหมาะสมแล้วก็สร้างงานขึ้นมาเพื่อจัดแสดงในที่นั้นโดยเฉพาะนะครับ เป็นรูปแบบหนึ่งของงานศิลปะร่วมสมัย งานนิทรรศการครั้งนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นการเหมือนที่ผมตั้งชื่อนิทรรศการภาษาไทยว่า เขาเรียกว่าสนทนากับปรมาจารย์จ่างแซ่ตั้งผมคิดว่าจ่างแซ่ตั้งเนี่ยเป็นศิลปินไทยที่ค่อนข้างจะ underrate คือถ้าก่อนหน้าที่พี่ทิพย์คุณทิพย์เนี่ยจะเอางานของอาจารย์จ่างไปแสดงใน museum ต่างๆทั่วโลกแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ทางเขาเรียกว่าแวดวงศิลปะไทยหรือแม้แต่ทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการมีอยู่หรือผลงานของจ่างแซ่ตั้งเท่าไหร่นะครับการทำงานชิ้นนี้เหมือนกับเป็นการหนึ่งคือการบูชาครูนะครับว่าเราอยากให้คนรู้จักอาจารย์จ่างว่าเป็นศิลปินที่ทำงานมีความสำคัญแค่ไหนในวงการศิลปะไทยในอีกแง่หนึ่งคือมีเป็นศิลปินที่มีความหลากหลายในการทำงานที่ใช้คำว่าผมสามารถใช้คำว่า multidisciplinary หรือสหศาสตร์ได้คือทำงานที่ในหลากหลายรูปแบบมากถ้าเราไปดูงานของอาจารย์จ่างที่พิพิธภัณฑ์ที่คุณทิพย์ก่อตั้งขึ้นมาจะเห็นว่าอาจารย์จ่างทำงานหลายรูปแบบมากทั้ง portrait abstract นะครับภาพเหมือนนะครับทำหลายรูปแบบมากเขียนกวีแต่งแปลหนังสือทำหลายรูปแบบมากเพราะฉะนั้นได้เห็นว่าความรอบด้านความกว้างในการทำงานนะมัน มีความกว้างมากเพราะฉะนั้นมันมีความทับซ้อนกับตัวนิทรรศการครั้งนี้ที่เป็นนิทรรศการที่มีความ multi Multidisciplinary ด้วยการใช้เทคนิคหลากหลายนะครับตั้งแต่ painting สีน้ำมันนะครับเซรามิกไหมพรมนะครับหรือแม้แต่อาหารเนี่ยผมว่ามันมีความทับซ้อนกันในวิธีคิดและก็ practice เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นนอกจากจะเป็นการบูชาครูแล้วเนี่ย ยังเป็นการพูดคุยกันระหว่างศิลปินคนสำคัญในประเทศไทยที่ล่วงลับไปแล้วกับศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นรูปแบบหนึ่งที่ของงานศิลปะร่วมสมัยที่น่าสนใจนะครับ ที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าแม้แต่การก๊อปปี้เนี่ยแม้แต่การลอกเลียนแบบอ่ะมันก็มีคุณค่าบางอย่างอยู่ถ้าทำด้วยเจตนาดีและมีความคิดสร้างสรรค์นะครับแม้แต่การก๊อปปี้มันก็มีคุณค่าได้อย่างการครั้งนี้เป็นต้นนะครับ